สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กูจะพาทุกคนมากระชับกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ ในท่านอนค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ให้เซตท่านอนลักษณะนี้เลยค่ะ งอเข่าด้านล่างนะคะ แล้วก็ให้ยกขาด้านบนขึ้นลงค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ ใช้เวลา สามสิบ วินาที เบรก สิบ วิค่ะ ดีค่ะ ช่วงที่ออกแรงให้เราหายใจออกนะ ท่านี้นะคะ จะได้กล้ามเนื้อสะโพกส่วนด้านข้างค่ะ แล้วก็ต้นขาด้านข้างทั้งหมดเลย แล้วก็เอวด้วยค่ะพยายามเกร็งหน้าท้องเวลาที่เรา Exercise นะคะ แล้วก็สังเกตปลายเท้าด้านหน้าค่ะ จะต้องชี้ตรงมาด้านหน้าหากุ๊กนะ อย่าเชิดปลายเท้าออกด้านบนนะคะ เพราะว่าจะใช้กล้ามเนื้อผิด เราต้องการใช้กล้ามเนื้อด้านข้างทั้งหมดเลยจริงๆค่ะ แล้วก็เบรกนะคะ หนึ่งเซต ค่ะ เราจะทำนะคะ ต่อนะคะ ต่อไปเป็นท่าใหม่นะ ให้เรางอเข่าเข้ามาหาข้อศอก แล้วก็ดันออกไปหรือเตะออกไปค่ะ ขึ้นด้านบน สี่สิบห้า องศา ลักษณะนี้เลย มาค่ะ หายใจเข้าดึงออก พุชออกไป เข้าและออก พยายามล็อกลำตัวให้นิ่งนะ ไม่แกว่งไปมาค่ะ ช่วงที่เราเหยียดขาตรง เกร็งก้นไว้เยอะๆ ดีค่ะ หายใจเข้า หายใจออก มาค่ะ สามวิสุดท้าย โอเคค่ะ เบรกค่ะ เยี่ยมมากเลย ท่าต่อไปคือท่านี้นะคะ ให้เตะขาสามทีค่อยๆให้มันสูงขึ้นแล้วก็ลดลงค่ะ พร้อมแล้ว ไปเลยค่ะ เตะที่หนึ่ง เตะสอง เตะสาม แล้วก็ลงนะคะ แบบนี้ แล้วก็เริ่มใหม่เลยค่ะ ดีค่ะ พยายามให้ขาค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะ เป็นสามเลเวลเลยนะคะ แล้วก็ลดลง หายใจเข้า หายใจออก เกร็งกล้ามเนื้อ ดีค่ะ มาค่ะ สิบ วิสุดท้ายนะคะ ทุกคนจะต้องรู้สึกเมื่อยกันแน่ๆเลย เพราะกูก็เมื่อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนอดทนไว้นะคะ เราใช้เวลาแค่สั้นๆเท่านั้นเอง โอเค แล้วก็เบรกนะคะ ค่ะ ท่าต่อไปนะ เราจะหมุนเท้าเป็นวงกลมค่ะ หมุนไปด้านหน้าก่อนนะ มาค่ะ เราเซตท่าไว้เลยค่ะ เหยียดขาตรง พ้อยเท้า แล้วก็หมุนเท้านะคะ เป็นวงกลมมาด้านหน้า ตอนแรกเราอาจจะหมุนเป็นวงเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครนะคะ กล้ามเนื้อแข็งแรง เราก็หมุนให้มันกว้างขึ้น เป็นวงใหญ่ขึ้น โดยที่ลำตัวของเราต้องนิ่งตลอดเวลา ขาไม่งอนะ หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก ใครยกขาสูงได้ยกสูงๆเลยค่ะ อีกนิดเดียวนะ โอเค แล้วก็เบรกค่ะ ลดลงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะหมุนวงกลมเหมือนกัน แต่ว่าหมุนทวนกลับไปนะคะ หมุนไปด้านหลังนะ โอเค มาพร้อมแล้วนะคะ นี่คือท่าสุดท้ายแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ เหยียดขาตรงๆแล้วหมุนเป็นวงกลม หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก สุดท้ายแล้วทุกคนทำได้แน่ค่ะ มาอีก ยี่สิบ วิสุดท้ายนะคะ ใครไหวพยายามยกขาให้สูงหมุนให้วงใหญ่มากที่สุดเลย ฮู้ฮู้ นิดเดียวค่ะ สิบวิสุดท้าย หายใจลึกๆ ออกยาวๆ ใครทำครบนะคะ ก้นกลมแน่นอนนะคะ สะโพกกระชับนะคะ ไม่ย้วยไม่ยานนะ โอเคค่ะ เยี่ยมมาก เบรก สิบ วินะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนข้างนะคะ เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะคะ เซตขาไว้เลยค่ะ ยกขาด้านบนขึ้นมานะคะ จากนั้นขยับขาขึ้นลง หายใจลึกๆ แล้วก็ออกยาวๆค่ะ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องไว้ด้วย อย่าใช้แรงเหวี่ยงนะคะ พยายามให้เกร็งทั้งขึ้น แล้วก็เกร็งทั้งลง หายใจออก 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 ดีค่ะ มาค่ะ สิบวินะ ใครไหวยกขาให้สูงๆเลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เบรกนะคะ โอเคค่ะ เบรก สิบ วินะคะ ถ้าต่อไปเราจะดึงเข่านะคะ มาหาข้อศอก แล้วก็เหยียดขาตรงขึ้นไปนะคะ พยายามลดเข่าลงมาหาข้อศอกเลยค่ะ แล้วก็ดันขึ้นไปให้สูง เฉียง สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะ ใครที่นะคะ ทำเร็วไม่ได้นะ ก็ทำให้ช้าลงก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไวได้ อ่า ลองทำให้ไวมันก็จะได้ในเรื่องของ Cadio ด้วยนะคะ ยิ่งเร็วยิ่งเหนื่อยค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ออก push สิบ วินะคะ มาค่ะ ยกสูงๆเลย push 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 สอง หนึ่ง โอเค เบรกนะคะ ค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะทำสามเลเวลนะ ก็คือ คลิกนะคะ เตะหนึ่ง เตะสอง เตะสามนะคะ แล้วก็ลดลงมาค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออก สามเลเวลนะ ต่ำ กลาง แล้วก็สูง ค่ะ ใครสูงได้สูงเลยนะคะ มายิ่งสูงยิ่งกระชับนะ ดีค่ะ หายใจออกยาวๆ แล้วก็ลง ดีค่ะ ห้าวิสุดท้าย สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เบรกค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ มายังเหลืออีกสองรอบนะคะ เราจะหมุนค่ะ เป็นวงกลมโดยการหมุนมาข้างหน้าก่อนนะคะ โอเค พร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลย หมุนเป็นวงกลมค่ะ ทำเร็วได้ทำเร็ว ทำไม่ได้ก็ช้าๆก็ได้นะ ใครไหววงกว้างๆเลย มาค่ะ challenge ตัวเองนะ วู้ฮู้เยี่ยมมากเลยค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ สิบวิสุดท้ายนะคะทุกคน มาค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็เบรก เยี่ยมมากเลย เหลืออีกหนึ่งรอบนะคะ เราจะหมุนขาเป็นวงกลมแต่หมุนย้อนนะคะ ไปทางด้านหลัง พร้อมไหม มาพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ ไปเลย อย่าลืมนะคะ กูจะบอกตลอดเลยว่าให้หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆค่ะ เพราะว่าการที่เราหายใจลึกๆยาวๆเนี่ยมันทำให้เราเหนื่อยน้อยลงจริงๆนะคะ ใช้ปอดได้เต็มที่ มาค่ะ อีกนิดเดียว สิบห้า วิสุดท้ายนะคะ เป็นช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆ มาค่ะ ช่วงสุดท้ายเนี่ยจะ challenge ตัวเองมากๆเลยค่ะ เพราะมันเมื่อยสุดๆเลยนะคะ อย่ายอมแพ้นะคะ อย่าท้อไปให้สุดค่ะ สาม สอง หนึ่ง เย่ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ทุกๆคน โอเคค่ะ และการ Exercise วันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ในช่วงเวลาสั้นๆ เราก็ได้กล้ามเนื้อที่กระชับนะคะ ใครยังไม่ฟิลสามารถทำเป็น สอง เซต สาม เซตได้นะคะ ออกกำลังกายเสร็จแล้วอย่าลืมยืดกล้ามเนื้อกันด้วยนะคะ ค่ะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กุ๊กด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เจอกับกุ๊กในวันพรุ่งนี้ เจ็ดโมงสิบห้า ตอนเช้า บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆสามารถติดตามกุ๊กผ่านช่องทางอื่นๆได้นะคะ Instagram TikTok Facebook และมาเป็นครอบครัวออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงกันค่ะ